มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พายตอบแล้วจะแต่งงานไหม หลังเจอตัวเป็นๆพี่ทัชจีบมานาน 2 ปี เรียกได้ว่าใครที่ติดตามไลฟ์ของพิมรี่พายจะเห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับรายหนึ่งของพิมรี่พาย โดยผู้ใช้ Facebook นามว่าชัยทัศน์ศรีกล่อม โดยชายคนนี้จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าทัศน์รักพิมนะ และแสดงความเป็นห่วงเป็นใยถึงพิมรี่พายเสมอนะคะ ล่าสุด TikTok ของพิมรี่พายได้ลงคลิปความประทับใจที่ได้เจอคุณทัศน์ตัวเป็นๆ และเมื่อพิมรี่พายมาถึงยังคอนเสิร์ตก็ได้เรียกชื่อทัศน์กลางงานจนทัศน์เองออกมาโชว์ตัว มาพร้อมกับคำหวานๆรักพิมคนเดียว ก่อนที่จะนำช่อดอกไม้มาให้พิมรี่พาย ในขณะเดียวกันพิมรี่พายก็แซวไปว่าดีใจที่เจอพี่ทัศน์ แล้วจะมาขอเมื่อไหร่จะได้บอกพ่อเอาไว้ขบวนขันหมากจะตั้งแต่ตอนไหน ทัศน์ตอบว่าอยู่ที่พิมพ์คนเดียว ทางด้านพิมรี่พายตอบว่าไม่ได้สิ การ์ดบัตรเชิญมีหรือยัง อย่างนี้จะเชิญใน Facebook ไหม เขาหลอกให้รักนะเว้ย พอเอาจริงเขาก็ไม่รักเรา แล้วเราทำยังไง กินข้าวไม่ได้ ร้องไห้หาทัศน์ แล้วหนูจะอยู่ยังไง เอ้า บอกเลิกกันไหม สินสอดเอา 20 ล้าน เดี๋ยวเอาให้ยืมก่อน ทัศน์ตอบว่าไม่ต้องเอามากมายได้ไหม แค่เรารักกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะกอดลากัน ต่อด้วยช็อตคุกเข่ามอบช่อดอกไม้ ทำเอาทัศน์ถึงกับน้ำตาคลอนะคะ พิมรี่พายตอบแล้วค่ะ จะแต่งงานไหม หลังเจอตัวเป็นๆของพี่ทัศน์ที่จีบมานานถึง 2 ปี น่ารักมากเลยนะคะ เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ